ตอบได้เนาะ
ตอบได้
ใช่
ถามได้ตอบได้
ได้ตอบได้นะครับดูเลย
ไปรางวัลต่อไปดีกว่าค่ะ Judge Award
Award Judge Award
บางคนถามว่า Judge มีกี่คน
เยอะเลยครับเยอะเลย
เรียกว่าคณะ Judge
คณะ judge มีเยอะเลยครับ
ค่ะ
แต่วันนี้มีแค่คณะหนึ่ง
ค่ะ
วันไทย National เยอะกว่านี้
เยอะกว่านี้อีกนะคะเข้มข้นกว่าเดิม มาดูกันดีกว่าค่ะ ทีมที่ได้รางวัล Judge Award ได้แก่ ทีม 9852P ค่ะ
อ๋อ รู้เลยทำไมจัดชอบ ปาวัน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 
อย่าเอาบังหน้านะลูก
ถ้าทางไม่ใช่แค่ Judge Award นะเนี่ยเพื่อนๆชอบเลยนะเนี่ย
ขวัญใจ
ขวัญใจเพื่อนๆนะครับ ขวัญใจมหาชน
เอา
ข้าวต้มปลาวา
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ร้อนมากน้องบอกร้อนมาก ค่อยๆเดินนะลูกลำดับต่อไปดีกว่าค่ะ โอ๊ยพี่หมูเปลี่ยน division